เอานอนลงมันกินนอนกินได้เลย
ไก่ทอดมาแล้วจ้า แล้วก็ยิบเอา
มันเป็นจะนอน
ยิบเอาบุลตัน
เอานั่นนั่นนั่น
อันนี้ แม่เอามายิบไปโลดเอาบเอาบจานเลยวางทางคุณ
อ้าว ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เด็กน้อยได้กินไก่ยังอ่ะ
แซ่บๆ เดี๋ยวให้ลุงต้มนะคะ ให้ลุงต้มก่อนค่ะ
ไก่ทอด
ถือเอาก่อน ให้ลุงโต้ง
ขอบคุณครับ
วันนี้กินด้วยกันสองคนเดี๋ยวไปทำให้ก่อนนะ เด็กๆน้อยกินด้วยนะ เดี๋ยวมาทำให้อีกนะคะแซ่บบอเพิ่มน้ำซุปอีกบอทางนั้น
เป็นแค่สักอย่างเรากิน
เพิ่มน้ำซุปอีกบอน้ำซุปอีกบอนะนกนะนกเอาน้ำซุปอีกบอ
พอแล้ว พอแล้วพอแล้วฉันพอแล้วค่ะ
พอแล้วค่ะ
ไปไก่ทอดเดี๋ยวเอาไก่ทอดมา
แม่ตาย
คะ
อันนี้ลาดลงไป
ยามเย็นเย็น
แม่งกินไปเรื่อยๆ ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยเด้อแซ่บบอ
แซ่บแซ่บแซ่บ
เมนูโซเมงเย็น
แซ่บ
อาหารไทย
แซ่บแซ่บ
ความรอด
อยากแห้งหลายซุ้ม
เออเนี่ย
ดูดูนะดูนะก็ไม่เคยพอนี่ยังวะ
ใจใจเย็นลูกใจเย็น
เส้นโทดๆเขา
แล้วน้องเป็นจังไหน
อืมอร่อย
นี่ไง
แซ่บบ่
ว่าไม่ได้มา
ไม่เอาออกจากปากเลยมาก
เออโออิชิโออิชิไหมคะ
เอามาทายเอาในนี่
อร่อยนะเนี่ย
โซเมง
แป้งๆนี่ก็โพดแล้วกูด่า
โอ้โหแพงๆกินได้เล็กน้อยกินได้แต่ว่าจะค่อยๆ
กูด่า กูด่า
มากินละเมงเย็น
เด้อแม่เดี๋ยวติดคอ
กูด่าดูดจุดๆ
จ้ะ
ค่อยๆ
ได้
ภาษาชอบกินเส้นด้วยภาษา
อ่ะดูดเลย
มันยังไม่อันนั้น มันยังไม่ได้
กูด่า
มันเทราด
พอ
พอ
ลง